ผสมเออสี่จักรพรรดิแล้ว จะมีคนโง่
เอาล่ะตอนนี้
เวงไหมอะ
ผสมเอาเอาเดโลผสมกับลิปโป้
อาจจะได้
หรือเปิดเน็ตอีกแก
อาจจะได้ อาจจะได้
ได้อะไร ได้เลย
เอาเซ่
ลีโอ
ลีโอโอ
หกดาว
พระเจ้า
เฮ้ยลีโอดีตายแล้วเกินใหม่
อะไรวะ ตัวอะไร
ลีโอตายแล้วเกิดใหม่
เสือ เสือบินได้เหรอ
คนเกาหลีเขาเปิดได้ใครติดต้องสี่ตัว
อ๋อไข่เสือเออ
เสือ
อ๋อฮะ
ดีไอ้ไข่ไอ้ไข่ที่มัน
ไทย
โอ้โอ้ใครๆก็เคยได้
ขอดีใจมากเลยได้ใช้
แล้วใครอ่ะ
เออ ได้ไข่ล่างเสือ
ใครใครนะไม่ใช่ไม่ใช่รอเรือ
เฮ้ยบางคนได้มังกรมังกรมังกรของไอ้เนี่ยของหินเออ
สระ สระไอคอควายรอลิงกลัน
มังกรไร้
ไอ้ไม่ใช่
ก็
หลิน
ไทยอ่ะคนละไทย
จะมาเหมือนโง่ ติดเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าตี เอาสิ เจ้าของมาเอง
รหัสใครวะเนี่ย
รหัสมึงอ่ะ เอาละ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ
จะผสมทำไมมันให้กูได้
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
จะผสมทำไมอ่ะ
ทำใจไม่ได้อ่ะ
ตื้อตื้อ
มึงอย่างโง่เลย
ตื้อตื้อตื้อ
ไอ้อะ
มึงอย่างโง่เลยไอ้
อุตส่าห์มีโห
มึงอย่าง เออมึงอย่างโง่ให้มากมึงอย่าผสมเลย
ว้า
มึงอย่างโง่ให้มาก
มันน่าจะแบบขอขอตัวจากเพื่อนมาใส่เครื่องเราได้
ยังไงยังไง
มึงอย่างโง่ให้มากไอ้
จะไง
อย่าผสม
เดี๋ยวก็ได้แม่ของสไปซ์อ่ะ
จะยังไง
อ๋อลาเนีย
รหัสกูก็รหัสกูดิเหี้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
รหัสกูก็รหัสกูดิ
เออรหัสมึงก็รหัสมึงเออ
เจอแล้วก็รหัสกู
มึงอย่างโง่เว้ย
เออสนับสนุนโดยเราเอง
เดี๋ยวลองจะคิดดิ
เออเดี๋ยวเราก็คิดดีเออ
แล้วก็เอ
คิดอ่างง่ายคิดอ่างง่ายคิดอ่างง่าย
เอสกับลิโป้ เอสกับลิโป้
ใช่
เออเดี๋ยวดูเนี่ยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ให้กูทำใจแป๊บนึง
อัดอัดอัดไปยังอ่ะ
มึงอย่างมึงอย่างมึงอย่างโง่มึงอย่างโง่
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันหาได้ภายในสองเดือน
ไอ้เหี้ยเอ
กดกดตรง้กดตรงกลางละกดกดตรง
ย
ไปเลย
อย่า กูจะกดแล้วแหละกัด
มึงอย่างโง่ไอ้ปรินไอ้ปรินหน้าโง่
เอาแล้ว
แล้วจะอัพอัพลงปะ
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ไอ้ปรินหน้าโง่เออ
ว้าย
แม่จะไปอีกด้วย
ของปรินเหรอ รหัสปรินเหรอ
เออ
ไอ้โง่
รหัสรหัสปรินเหรอ ไหนขอตัวนี้ปรินรหัสมึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งไกลว่ะ
ปรินรหัสมึงเหรอ
ชิ้นนี้แม่งไกลว่ะ
มึงมึงไม่ต้องเล่นแล้ว Seven knights แบบนั้น
ม่อนเป็นรหัสปรินเหรอ
แม่สบายกับลีโอได้แล้ว
รหัสของปริน ตัวดีๆนะเว้ยเอาไปทำ
กูพูดละโอ้ยชายจะพูดทำไม
ตัวที่ลงทุนเป็นพันบี้คนส่วนใหญ่ลงทุนเป็นพัน
เอาสองตัวนี้ดีปะ
มึงบวกห้ายังไงมึงพูดอ่ะ
บี้แต่มึงได้มาฟรีๆมึงเสือกเอาไป
เดี๋ยวก็บอกห้าไง
อ่ะ
ผสม
เออเห็นส่วนมากคนที่เขาใช้
บวกห้าอ่ะ
อ่าเรียกกดผิด
Seven knights ผสมกันนะเห็นได้ร้านกันหลายคนแล้ว
ไหนอะ
ร้านเนี้ยหลายคน
ตลกไอ้เหี้ยโคตรควายอ่ะ
โง่
มึงอยาก
ควาย
ไอ้แทนที่จะทำให้มันเป็นหกดาว
มึงโง่ตั้งแต่ผสมแล้ว
ควาย
ไม่เป็นไรเฮียหาใหม่ก็จะ
โอ้ย
หาไม่เป็นเดือนนะเพื่อน เป็นเดือนนะไม่ใช่ว่า
ก็เป็นเดือนไง
ไม่ใช่ว่ามึงหาง่ายๆ
แล้วก็เออเนี่ยฮีโร่
เอปาดา
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงคลิปคลิปไอแดน
เออเอาจูดี้ไป
ของข้าของข้าเป็นตัวที่แบบว่าง่ายๆไม่
เฮ้ยเดซี่ไม่เอาเอาโซอี้ไป เฮเวนเนียไม่เอาเฮเวนเนียเก็บไว้เออเอปาดา
เอสอีป้าเนี่ยต้องได้
ใครอ่ะเออ
เอเป็นเฮเลเนีย
เออเอาไปไป
เออของเบ้งดีกว่า
เอ้ยของเบ้งเอาไว้ตีประสาท
เกาหลีมัน
เออนี่แหละ แค่นี้แหละ
ดื้อดื้อดื้อ
ตื้อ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 ได้เวลาแล้ว
มาดิข้าทำให้เองมือเองไม่ดีข้าเคยได้ตัวดีมาก่อน
แดนขอยืมมึงฟังหน่อย จะฟังถ้าถ้าได้แอลโอ
ห้ามดูห้ามดู
อะไร นี่โซอี
โซอี ห้าดาว
นะ
โอเคแค่นี้ละพอแล้วสัตว์
อ๋อแล้วสัตว์
มึงโง่ตั้งแต่ผสมแล้วสี่อย่างพันนะเพื่อนมึงรอปีนึงมึงรอปีนึง
ควาย
อะไรแต่แต่อย่างน้อยกูว่าสี่จะพัก
ควาย
เฮ้ยแต่ร้านเนี้ยก็ดีนะมันเล่นไปได้
มึงรอปีนึง เออเอาไปสู้ได้ มึงรอปีนึงอ่ะมึงได้สี่อย่างพันตัวนึงอ่ะ
อะไรกูไม่เอาสี่ยาพักกูจะเอา Seven knights อะตอนเนี้ย
ทำใจนะทำใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำใจนะ
กูขอบอกตรงๆกูตรงมึงโคตร
ของมึง กด
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อนเนี่ย
กดกดอัพกดรับ
เดี๋ยวเปิดให้เสร็จแป๊บนึงขอทำให้มันเรียบดี
อ่าไอ
ไงยังไม่น่าจะดีหรอก
เดซี่
เจซี่หายาก
โอ้ยเดซี่เดซี่ดีเนาะ
ดีซี่ดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งให้มันทำไม ส่งให้กูเน่
ชอบ
นี่เอ้ยเออนั่นแหละ
วันนี้ตา ฟ้าองเขียว อันนี้ไม่จับไม่จับไม่มึงหรอก
จับจับ
ประสาท
อ้าวกูอยู่กิวมันตอนไหนเนี่ย
กูไปรับให้แล้วกูไปขอให้แล้ว เป็นไงเป็นไง
ของขวัญ
แล้วไอจะเอาลงไหม
แจ๊ะเป็นของดีแจ๊ะเป็นไง เป็นไง
เอลเลน
ไม่ใช่ในนี่ มันเป็นเพื่อนในไอเนี่ยเออ
Attack on Titan
เออ
กูรู้
เอานี่นี่นี่จะมาจับของกู
ไม่ใช่ไม่ใช่จับไปนี่ก่อน
โอเควันนี้เรามาจับเราจะใช้อ่า
กูมีกี่อันนะห้าสิบห้าอัน
ห้าสิบสาม
พอแล้ว
จะมาสุ่มวันนี้จะได้ตัวอะไร เรามาดูกัน
ครั้งเดียวนะ
เอ้ยเอ้ย
ซาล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 า
เอ้ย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 
เราจะมาดูกัน
สามดาว
ไงฟรี ขอกลับอันนี้ก่อน
เลือกเลย
อ้าว
เลือกเลย
ไอ้เหี้ยกูจะเอาหงอคง ไม่ไม่กูว่าตรงนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่
ไงตัวดีด้วยสัตว์พอเลิกไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีมลงก่อนแป๊บนึง เอาทีมใส่ก่อน ทีมหนึ่งกูน่าหีมาก
เราไม่ดิ
ไม่มี
อ้าวสีจริงอ่ะ
ไม่มี อะไร
สีจริงกูไปไหน
กูไปบวกให้ตัวอื่นแล้ว
มีกบเหล่าวะ
ยังอยู่
ไม่มีครับ
กบเหล่าใครไว้ตรงนั้นตรงนั้น
นะ ไม่รู้กูเปล่าไออิง
ใคร
ไออิง
ใครล่ะ
ก็คนในห้องนี้
เอาเหงา